ในขณะที่ฤดูฝนกำลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคม หลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราว แต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียว เพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชา การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดำเนินต่อไป ในรอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชาวกัมพูชาอพยพหนีภัยสงครามภัยการรุกรานจากเวียดนาม จากดินแดนภายในเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชา ที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าอัมเพล ในอัตราวันหนึ่งก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย บางวันก็ สี่ร้อย คน รอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาแล้วถึงเกือบ หนึ่งหมื่น คน
អុយទីអញទីខ្ញុំនោះមិនបានទេ ត្រូវអស់ត្រូវគ្រឿងក៏ចេះវាដេញចាប់
คุณยายอายุ หกสิบห้า ปีจากอำเภอสวายเจ๊ก
ចោល
จังหวัดพระตะบองได้กล่าวว่า
មកទីអូនេះក្រ
เวียดนามนั้น
ក្រ យ៉ាងង យ៉ាងអុយ
ไม่ชอบคำว่ายวน
ទៅក្រាន់ ធ្វើបាប អុយកាត់ ម្រាមដៃម្រាមជើង
ชอบให้เรียกชื่อว่าเวียดนาม คนเวียดนามชอบขโมยของ
គឺជិលមិនធ្វើ
ขโมยหมู ขโมยไก่
វា
ขโมยทองคำ
ដែលជុក
แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ทองคำจากบางบ้าน
ចាប់
อาจจะลงโทษโดยการตัดนิ้วตัดมือ
អូចិត្ត ចាប់ទៅទៅវាយទីអស់
ลูกชายของคุณยายอายุ ยี่สิบสาม ปี เคยถูกบังคับโดยเวียดนามให้ไปเป็นทหารให้กับพวกเฮงสำริน
ក៏ងឹ តអុយក៏ ងឹបអស់
แล้วก็ถูกจับ ถูกฆ่าในที่สุด
នៅក្នុងភូមិមានយួនវាធ្វើបាបជា
เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ สิบห้า ปี หนีมาคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องออกมาจากจังหวัดพระตะบอง ให้สัมภาษณ์ว่า เธอได้เคยเห็นทหารเวียดนามทำการทารุณโหดร้ายแก่ชาวกัมพูชา ใช้อาวุธ มีดแทง ใช้ไม้ทุบ ใช้ขวาน ทำลายชีวิตทรัพย์สินและร่างกายของชาวกัมพูชา มีการจี้ปล้นสะดมขโมย และก็ข่มขืนอนาจารผู้หญิงชาวกัมพูชา
ដែលអាត្មានិមន្តមកពីស្រុកខ្មែរនេះក៏ ដោយមិន ចង់នៅ ក្រោម បង្គាប់
พระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธได้กล่าวถึงความทารุณโหดร้าย
វៀតណាមព្រោះ វៀតណាម នេះ
ของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาว่า
ខាង កុម្មុយនីសគឺសង្កត់ សង្កេតខាង ពុទ្ធសាសនា
เวียดนามได้พยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายศาสนาพุทธ
ហើយ លោក
พระองค์ใดที่ยังหนุ่มยังแน่น
មុននឹង និមន្ត ទៅឯណា ត្រូវតែ អនុញ្ញាត ពី
ก็ถูกจับให้สึกไปหมด ส่วนพระที่ยังมีอายุมากอยู่ก็ปล่อยให้เป็นพระต่อไป
ខាង រដ្ឋាភិបាល វៀតណាម នោះមួយ មួយទៀត បើទៅ សូត្រថា អុយ ទៅ
แต่ในขณะเดียวกันข้าวของเงินทอง
ខាងស្រុក ខាងភូមិ វិញ ក៏ ស្ដេច អង្គពី អនុញ្ញាតឲ្យ សូត្រ
จตุปัจจัยชัยทานทั้งหลายที่ได้มาจากประชาชน ก็ถูกเวียดนามแบ่งสรรปันส่วนเอาไปใช้
ហើយ ម្យ៉ាងទៀត ដូចជា
พระภิกษุในกัมพูชาขณะนี้ต้องถูกเก็บภาษี
លោក សង្ឃ ទាំងអស់ ត្រូវតែ
เดือนหนึ่ง คนหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบถึง
បង់ ពន្ធ ឲ្យគេ
หนึ่งร้อยบาท ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเวลา แปด ปีแล้ว ชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทยภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำจุนการอนุเคราะห์ของไทยเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ หกแสน คนและขณะนี้ในวันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบ สองแสน คนรวมกับชาวกัมพูชาที่ยังตั้งถิ่นฐานอยู่ติดพรมแดนไทยอีกประมาณ สองแสน คนก็เกือบ สี่แสน คนเข้าไปแล้วการแก้ปัญหาผู้อพยพชาวกัมพูชาจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้มีการรุกรานกัมพูชาโดยเวียดนามอีกต่อไปถ้าทำได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ชาวกัมพูชาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากอพยพหลบภัยหลั่งไหลกันเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาแล้วอาจจะทะลักเข้ามาในดินแดนของไทยอีกกัมพูชาและประชาชนของเขาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากและเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเป็นขบวนคาราวานอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้สมเกียรติอ่อนวิมลรายงานข่าวจากภาคตะวันตกของกัมพูชา